สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ทำ5วิธีสยบ SLE ไม่ให้กำเริบนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ วิธีที่1นะคะ ก็คือ เป็น SLE ต้อง สำคัญที่จิตใจนะคะ จิตใจเราต้องอันดับแรกเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเราเป็นโรค SLE นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่มันไม่ได้หายขาดนะคะ แต่มันจะมีสงบกับกำเริบนะคะ เพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยฝนคิดว่าสำคัญที่สุดในการเป็นโรค SLE นะคะ เราต้องทำจิตใจให้สบายไม่เครียดนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้ เหมือนกับว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นให้ได้ แต่ถ้าเรามามัวคุ้นคิดว่าทำไมต้องมาเป็นเราทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องมาทุกข์ทรมานอะไรแบบนี้ ฝนว่าอันนี้เป็นด่านสำคัญด่านแรกเลยนะคะ ในการที่ว่าโรคเราจะสงบฝนโรคสงบมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่เป็นตั้งแต่อายุ 16 นะคะ SLE แต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> มาลงที่ไตแทน เพราะตอนนั้นเราไม่ได้มีข้อมูลการดูแลไตเนาะ แต่ตอนนี้พอรู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองยังไงนะคะ เราก็ต้อง ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะว่าให้กับคนที่ไม่ได้มาต้องมาป่วย แล้วก็โรคกำเริบแล้วต้องมาลงไตลงอวัยวะที่สำคัญนะคะ ก็เลยก็มาแชร์นะคะ ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะอันดับแรกนะคะ เราต้องทำใจทำจิตใจให้สบายทำจิตใจให้สงบฝนได้แชร์หลากหลายวิธีนะคะ การทำจิตใจให้สบายนะคะ อันดับแรกเราก็ยอมรับความจริงว่าที่เราเป็นนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ มันพอมันเป็นแล้วก็ถ้าเรารับได้เราก็ทำหน้าที่ของเราไป เราเป็นเราก็ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ให้ โรคมันกำเริบมากขึ้น หรือใครที่กำลังโรคกำเริบเราก็ดูแลตัวเองนะคะ ต่อไปวิธีที่2นะคะ ก็คือ แสงแดดนะคะ แสงแดดก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรคกำเริบนะคะ ก็คือมันและก็ความร้อนด้วยนะคะแสงแดดความร้อนเป็นปัจจัยกระตุ้นให้โรคกำเริบได้นะคะ เพราะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงแสงแดดยิ่งเมืองไทยนะคะ แสงแดดแดดจะร้อนจัดนะคะแล้วก็ความร้อนในจากการทำอาหารหลอดไฟพวกนี้เป็นตัวกระตุ้นหมดนะคะอันนี้เราก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะอันดับที่3นะคะ การออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายนี่ถือว่ามันช่วยได้ทุกโรคนะคะ โรค ทุกโรคเลยนะคะ ถ้าเรารู้จักออกกำลังกายเนี่ย โรคเราก็จะจากที่มันอาการรุนแรงมันก็จะ ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญออกกำลังกายก็มีหลากหลายวิธี ก็ทุกคนก็ดูความเหมาะสมของเราเราชอบแบบไหนเราก็ออกไปนะคะแล้วก็ควรมีการ ยืดเหยียดโยคะบ้างนะคะ สลับกับการออกกำลังกาย อย่างฝนปั่นจักรยานใช่ไหมคะ พอปั่นเยอะๆบางทีก็ เราไม่ได้ยืดเหยียดนะคะ ก็ทำให้เราเป็นตะคริวอะไรได้ง่ายนะคะ ยิ่งเราฟอกไตนะคะ เราก็ต้องมาปรับนะคะ ให้เข้ากับร่างกายเรามากที่สุดนะคะ แล้วฝนว่ามันต้องควบคู่กันไปนะคะ แบบหนักก็เราก็ออกแบบโยคะเราก็ควรออกสลับกันไปนะคะ ไม่ให้ร่างกายเราหนักเกินไป SLE เป็นโรคที่ไม่ชอบอะไรที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าอะไรมันมากเกินไปอย่าง SLE เป็นโรคภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองใช่ไหมคะ คือหมายความว่าภูมิเราเยอะเกินไปแล้วมันเลยทำให้มาทำร้ายตัวเรานะคะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะคะ การออกกำลังกายนะคะ วิธีที่4นะคะก็คือการ นอนหลับพักผ่อนนะคะ ก็คือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ SLE ถ้าเรานอนดึกนะคะโรค เราก็จะกำเริบได้ง่าย แล้วก็ทำให้เราบางคนที่เป็นทางผื่นนะคะ ถ้าเรานอนดึกภูมิเราก็ตก พอภูมิเราตกมันก็ส่งผลให้ร่างกายเรานะคะรวนนะคะ แล้วก็กำเริบโดยเฉพาะ SLE กำเริบได้ง่ายนะคะ ก็จะมีผื่นแพ้คันได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็ฝากให้เราทุกคนหลับให้เพียงพอนะคะนะคะ ต่อไปวิธีสุดท้ายก็คืออาหารก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการ เกือบทุกโรคอะค่ะ ถ้าเราดูแลอาหารนะคะ กินอาหารหลากหลายนะคะ ไม่กินอาหารซ้ำซาก อาหารถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญกับทุกโรคเลยนะคะ โดยเฉพาะโรค SLE นะคะ คือไม่ชอบอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารผ่านการแปรรูปนะคะ พวกนี้ก็ถือว่า เกือบทุกโรคเนาะส่วนใหญ่เน้นธรรมชาตินะคะ อาหารธรรมชาติ อาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ มันก็จะช่วยให้ร่างกายเราไม่มีตัวกระตุ้นมากนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ใครที่มีโปรตีนรั่วใน โปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือไข่ขาวนะคะ มีไข่ขาวในปัสสาวะนั่นเองนะคะ ก็คือให้เรา งดจำพวกอาหารที่เป็นสัตว์ใหญ่นะคะ หมูเนื้อพวกนี้นะคะ ก็หันมาจำกัดโปรตีนนะคะ อย่าทานโปรตีนเยอะจนเกินไปนะคะ ก็ทานปลาทานไข่ขาวนะคะ ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรานะคะ ถ้าใครสามารถทำ5วิธีนี้ได้นะคะ แต่ด่านแรกฝนนะขอให้ทุกคนทำใจให้ได้ก่อนนะคะเราไม่ต้องมาคุ้นคิดเครียดนะคะ เมื่อเราเป็นแล้วเรายอมรับแล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาดูแลตัวเองนะคะ หลีกเลี่ยงในสภาวะที่ทำให้โรคเรากำเริบนะคะ เราก็ไปพบหมอนะคะ ก็ทำไปทำในสิ่งที่เราชอบอะค่ะ ถ้าเราทำในสิ่งที่ชอบและไม่ได้สร้างอะไรที่เป็น ความเครียดให้กับจิตใจเราอะมันก็จะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวก กลุ่มคนที่เป็นโรค SLE ด้วยนะคะ ก็มันเป็นโรคที่ทรมานเนาะแต่ว่าถ้าเราทำตาม5วิธีนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าจะช่วยให้โรคเราสงบได้นะคะ เราก็สามารถอยู่กับ คนแบบคนปกติได้นะคะ เพียงแค่ว่าหลีกเลี่ยง สิ่งที่มากระตุ้นทำให้โรคเรากำเริบนะคะ โอเควันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ จิตสบายกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ